ถึงฉันรักเธอเท่าไร ถึงรักเธอมากเท่าไร แต่เราคงไปไม่ถึงอย่างวันสุดท้าย ต้องมีคนหนึ่งปวดร้าวอีกคนหนึ่งใจสลายต้องอยู่ อยู่โดยไม่เหลือใคร
แกมันให้แม่ แกต้องทวง เอาของที่ควรจะเป็นของแกคืนมา แกแกมันให้แม่
หนูชื่อรังลอง ทองบุตรล่า นามสกุลเดียวกับแม่แสงล่า ภรรยาเก่าของคุณไงคะ
ลอง ทำไมเธอใจร้ายกับฉันอย่างนี้อ่ะ ทำไมที่ฉันรักเธอ
ก็เพราะว่าฉันไม่ได้รักแกเลย ลาก่อน
ลูกแม่ ลูกจ๋า ลูกจ๋า ลูกแม่
ถ้ามันไม่มีแกสักคน เรื่องทุกอย่างมันก็จะจบ แกมันไม่ใช่แม่ฉัน
หนูขอโทษ
นางนก นางรอง อย่านะนางรอง
คุณหนึ่ง
คุณจะทำอย่างนี้เลยนะนางรอง
คุณจะมาจับตัวฉันส่งตำรวจอีกเหรอ ฮะ คุณจะจับตัวฉันส่งตำรวจอีกเหรอ
แต่อย่างน้อยเนี่ย มันก็เป็นโอกาสที่ คุณจะได้ชดใช้ในสิ่งที่คุณทำผิดลงไปไม่ใช่เหรอนางรอง ถึงคุณจะทำผิดมามากอะ แต่ถ้าคุณสำนึกตัวได้ คุณก็จะ คุณก็ยังมีโอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะนางรอง
โอกาสได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เหรอ ผู้หญิงเด่นคุกอย่างฉัน ไม่มีทั้งบ้าน ไม่มีทั้งเงิน ไม่มีคนรัก เนี่ยแหละโอกาสในการเริ่มต้นชีวิตใหม่ของฉัน
แต่ มันก็ยังเป็นโอกาสที่คุณได้แก้ตัวไงนางรอง
ความผิดที่ฉันทำลงไป มันไม่มีอะไรแก้ตัวได้ สิ่งเดียวที่ฉันทำได้ก็คือ ชดใช้
นางรอง
ฉันขออะไรคุณอย่างหนึ่งได้ไหม คุณอย่าเกลียดฉันได้ไหม คุณเลิกเกลียดฉันได้ไหม
คุณรู้ไหม ว่าบางครั้งเนี่ยผมก็เกลียดตัวเอง ที่ไม่ว่ายังไง ผมก็ไม่เคยเกลียดคุณได้จริงๆสักที
ขอบคุณมากค่ะคุณหนึ่ง ขอบคุณ ที่อย่างน้อยใน ในโลกใบนี้ ก็ยังมีอีกคนคนหนึ่งที่รู้สึกดีกับฉัน
อย่านะนางรอง อย่านะนางรอง
คุณหนึ่ง ฉันฝากขอโทษคุณปานด้วยนะ ให้คุณปานอโหสิกรรมให้ฉันด้วยนะ ผู้หญิง เลวๆคนนี้ รักคุณนะคะ
น้องน้อง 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 น้องน้อง
เดียวได้มาเท่าไร เหมือนรักใครไม่เป็น ฉันดังดวงอาทิตย์ที่บนฟ้าไกล ตระงานอยู่เพียงผู้เดียว ไร้เงา ของใคร ความร้อนจนล้อมละลายทุกสิ่งหายไป เธอจะอยู่กับฉันได้นานสักเพียงใด เธอจะต้องเสียใจเจ็บปวดสักวัน นี่คือชะตา
น้อง
ที่เป็นฉัน ไม่มีวันจะได้อยู่กับใครสักคน ถึงฉันรักเธอเท่าไร ถึงรักเธอมากเท่าไร แต่เราคงไปไม่ถึงอย่างวันสุดท้า
น้อง ทำไมคุณต้องทำแบบนี้ด้วย
ย ต้องมีคนหนึ่งปวดร้าว อีกคนหนึ่งใจสลาย
คุณตำรวจปล่อยผมเดี๋ยวนี้นะเฮ้ย นี่จะจับผมอย่างนี้ได้ไงฮะ เฮ้ยคุณตำรวจ นี่คุณตำรวจปล่อยผมเดี๋ยวนี้นะ
ไม่อยากจะเชื่อว่าฟ้าจะมาทันเวลาพอดี ยิ้มหน่อยสิพี่ศูนย์
นี่เฮ้ยใหญ่วะนี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะโถ่ย
ไม่หยุดสมน้ำหน้าฟ้าเคยเตือนพี่ศูนย์แล้วใช่ไหมว่าสักวันหนึ่งเนี่ยสวรรค์จะลงโทษ ไม่คิดเลยว่าเวรกรรมเนี่ย จี อี เอ็ม เอส ส่งด่วนมาเร็วถึงพี่ศูนย์ขนาดนี้
นี่ ใหญ่ฟ้า
ทำไม
นี่น้าปานหักหลังผมแบบนี้ไม่ได้นะเขาบอกแล้วเขาจะไม่เอาเรื่องเพราะฉะนั้นคุณตำรวจจับผมไม่ได้นะปล่อยผมเดี๋ยวนี้
คุณอยู่เฉย
ไป
เอาตัวลงพักเลย
ปล่อยลูกฉันจับได้ค่ะจับลูกฉันไปไหน
ไปไปไป ไอ้
เอาลูกฉันมานี่ค่ะ
โถ่ เฮ้ย
สอนสอนลูกแม่
เอ้ย
โอ้
แม่
สอนสอน
เฮ้ย
สอนสอน เอาลูกฉันขึ้นมา สอน สอน หน้า
ทรัพย์สมบัติทั้งหมดนี้ใช่ไหมโชติที่เป็นต้นเหตุของความโลภ เพราะความอยากได้อยากมีของรังรองแท้ๆที่ทำลายชีวิตเขา ทำลายชีวิตคนอื่นด้วย
แต่เรื่องทั้งหมดก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับคุณปาน คุณน่าจะสบายใจได้แล้วนะครับ
ความจริงเรื่องทั้งหมดนี้มันก็เป็นความผิดของฉันด้วยนะ เพราะความหึงหวง ความอิจฉาของฉันในอดีต ที่ทำให้ฉันพลาดพลั้งทำบาปลงไป และบาปนั้นมันก็เป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด
อย่าโทษตัวเองอย่างนั้นสิครับคุณปาน
ฉันต้องโทษเพราะฉันทำผิด ตั้งแต่นี้ต่อไป ฉันจะตั้งหน้าปฏิบัติธรรม อุทิศตัวเพื่อศาสนา ถึงแม้ว่ามันอาจจะชดใช้บาปที่ฉันทำลงไปไม่ได้ แต่อย่างน้อยมันก็คงจะทำให้ฉันสบายใจขึ้นบ้าง ฉันจะอุทิศบุญกุศลทั้งหมด ให้กับเด็กที่ฉันทำลายลงไปในวันนั้น ให้คุณรังสี ให้แสงล่าคำแปง แล้วก็รังรอง เพื่อขออโหสิกรรมต่อกัน เราจะได้ไม่ต้องจองเวรกันต่อไปในชาติหน้า
ผมขออนุโมทนาด้วยนะครับ
ไปสู่สุคตินะรังรอง ทั้งชีวิตของผมเนี่ย มีเรื่องเสียดายอยู่เรื่องเดียว คือผมยังไม่มีโอกาสได้บอกคุณเลย ว่าผมรักคุณ ลาก่อนนะรังรอง หากชาติหน้ามีจริง ขอให้คุณมีชีวิตที่ดีกว่านี้นะ เราหวังว่าเราคงจะได้พบกันอีก
เธอเพียงแค่รักกัน ให้ความรักฉันก็พอแล้วสิ่งเดียวที่